สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับหลังจากที่มาซาดะอิชิได้มีการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายที่จะได้ลุยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเกมแรกเจอกับศรีลังกา ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับแล้วก็ก่อนเกมนั้นจะลองทีม หนึ่ง นัดพบกับอัฟกานิสถานวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพอรู้รายชื่อทั้งหมดนะครับก็ถึงเวลาที่จะมาวิเคราะห์แล้วครับเป็นรายบุคคลนะครับว่าแต่ละตำแหน่งมีความน่าสนใจยังไงบ้างที่เอาชนะใจมาซาจนติดโผมาในรอบนี้ไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์แล้วก็น่าแปลกใจอยู่เล็กๆเหมือนกันนะครับคือการมาของปฏิวัติคำใหม่หรือว่าไม้เนี่ยโอเคบางคนอาจจะบอกว่าไม่ถูกใจอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งกับผลงานทีมชาติและก็สโมสรแต่ถ้าเกิดเราพูดกันจากมาตรฐานในการเล่นตอนนี้นะครับฟอร์มกับ บี ยู ก็อยู่ในโผของการลุ้นแชมป์กับทางบุรีรัมย์หรือถ้าเกิดว่าไม่ลุ้นแชมป์เนี่ยก็อยู่ในกลุ่ม หนึ่งถึงสาม อันดับแรกตลอดส่วนทีมชาติเนี่ยจะว่าไปความผิดพลาดต่างๆมันก็ไม่ได้มาจากเขาที่เป็นต้นเหตุซะทีเดียวและบางเกมเนี่ยก็ช่วยเซฟจนทำให้เราได้ผลการแข่งขันที่ดีมาแล้วด้วยอย่างในอาเซียนคัพล่าสุดเนี่ยก็พอเห็นบ้างส่วนที่เสียเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของโค้ชที่เขาจะประเมินแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพอเคยร่วมงานกับทางปฏิวัติมาตั้งแต่สโมสรเนี่ยผมว่ายังไงก็ซื้อใจอีฉีได้นะครับแล้วก็เป็นมือหนึ่งแบบเต็มตัวถ้าเกิดไม่ได้ฟอร์มตกจริงๆผิดพลาด สองสาม เกมติดต่อกันในลีกหรือว่าผิดพลาดช็อตใหญ่สำหรับทีมชาติในเกมสำคัญที่เป็นเกมราคาแพงเนี่ยหรือว่าเจ็บยาวไปจริงๆเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะหลุดทีมชาติตราบใดก็ตามที่อีชิยังคงทำงานเป็นโค้ชอยู่ฉะนั้นในมุมของปฏิวัติเนี่ยผมว่าเข้าใจได้ขณะที่มือสองเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าสรานนท์อนุอินทร์กลับเข้ามาอยู่ในโผแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยหลังจากที่เขาเสียมือหนึ่งให้กับพิสารดอกไม้แก้วใน บี จี เพราะเหมือนตอนแรกเนี่ยหนังสือขอตัวไม่มีชื่อของโอด้วยนะครับแต่จะเสริมเข้ามาหลังจากที่กลับมายึดตำแหน่งตัวจริงแล้วก็โชว์ฟอร์มเซฟจุดโทษในสิงคโปร์ครับแล้วก็มาลงเล่นในลีกต่อเนื่องประกอบกับเคยทำงานกับอีชีมาแล้วนะครับก็คงจะรู้สไตล์เป็นอย่างดีก็มือหนึ่งมือสองสำหรับประตูเนี่ยมันควรจะเป็นคนที่ไว้ใจได้และก็ควรจะเป็นคนที่ไม่ต้องเริ่มใหม่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีเกมแบบสม่ำเสมอกับสโมสรก็ตามซึ่งยังดีนะครับที่สรานนท์เนี่ยกลับมาในช่วงท้ายได้ทันเวลาพอดีและก็เป็นการกลับมามีชื่ออีกครั้งหนึ่งหลังจากอาเซียนคัพที่ผ่านมาเนี่ย บี จี ก็ไม่ได้ปล่อยตัวเข้ามาส่วนมือสามถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับเพราะเป็นนักเตะหน้าใหม่เพียงคนเดียวที่ไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่มาก่อนเลยสำหรับภูวดลพลสงครามหรือว่าน้องฟลุกที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือประตูจากอยุธยาซึ่งเป็นจ่าฝูงของไทยลีกสองณขณะนี้ซีซั่นนี้เนี่ยได้โอกาสเฝ้าเสานะครับแบบเต็มตัวเป็นปีที่สองก่อนหน้านั้นก็เป็นสำรองของแบงคอกและก็โดนปล่อยให้กับโบลาเว่นสมุทรปราการเนี่ยเอาไปใช้งานลงสนามไป ยี่สิบห้า นัดนะครับไม่ได้ลงเล่นแค่เกมเดียวเท่านั้นและก็เสียไป ยี่สิบสี่ ลูกเก็บคลีนชีททั้งหมด เก้า นัดนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยติดเยาวชนทีมชาติมาหลายชุดนะครับตั้งแต่ ยู สิบหก รุ่นเดียวกับสุพนัทเหมือนตา ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับถ้าเกิดจะมองด้วยวัยเนี่ยก็เพิ่งจะอายุ ยี่สิบสาม ปีอิชิก็อาจจะมองถึงแผนระยะยาวด้วยว่าเฮ้ยประตูมือสามเนี่ยเอามาก็คงจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเล่นอยู่แล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในแผนของทีมชาติไปก่อนเพื่อจะได้มีตัวตายตัวแทนในอนาคตนะครับเพราะว่าตัวเลือกหลายคนในไทยลีกเนี่ยส่วนใหญ่ก็อายุ สามสิบ บวกกันหมดแล้วซึ่งในวัย สามสิบ เนี่ยก็มีทั้งปฏิวัติทั้งสลานนท์อยู่แล้วมือสามก็เลยอาจจะเป็นพื้นที่ของคนใหม่ๆบ้างแต่จะว่าไปมันก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในเคสของบุญเกียรติวงศาแจ่มกับอุทัยเนี่ยโอ้โหสถิติไม่เสียประตูในบ้านสี่นัดติดต่อกันหรือว่ากำพลปฐมอัคกุลของราชบุรีที่ตอนนี้ราชันมังกรก็ฟอร์มแรงนะครับไม่แพ้ใครเลยในปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าไอซ์จะบาดเจ็บไปช่วงหนึ่งเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในอาเซียนคัพเหมือนกันในเชิงประสบการณ์เนี่ยผมว่าก็ช่วยได้เต็มๆดังนั้นเนี่ยผมว่าพอเอาฟอร์มของบุญเกียรติกับทางกำพลมากางในช่วงเวลาตรงนี้ความเข้มข้นในเกมมันก็ถือว่าสูงมากนะครับกับไทยลีกหนึ่งแล้วตำแหน่งของประตูเนี่ยอายุสามสิบต้นๆเนี่ยหรือว่าสามสิบกลางๆเนี่ยมันยังไปได้อีกบางคนเล่นได้ถึงสี่สิบปีเราก็รู้กันอยู่ถ้าเขายังรักษาคุณภาพแล้วก็มาตรฐานได้ดีเพียงพอฉะนั้นก็เลยน่าเสียดายซึ่งตำแหน่งประตูเนี่ยผมทายไว้ก่อนที่จะประกาศรายชื่อเนี่ยผมคิดว่าปฏิวัติได้มาอยู่แล้วใครก็ทายได้นะครับสลานนท์เนี่ยผมคิดว่าตอนแรกอาจจะหลุดไปแล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ของบุญเกียรติขยับขึ้นมาเป็นมือสองหรือว่ากำพลนะครับมาเบียดด้วยผมคิดว่าเป็นสามคนนี้แต่พอมีชื่อของภูวดลเข้ามาก็อึ้งเลยเหมือนกันแต่สุดท้ายก็เคารพการตัดสินใจของโค้ชนะครับที่เขาเลือกมาเพราะท้ายที่สุดแล้วยังไงมือหนึ่งมือสองก็จะเป็นปฏิวัติกับสรานนท์อยู่ดีไปต่อที่แบ็คขวานะครับมีทั้งนิโคลัสมิเคลสันแล้วก็สุพนันท์บุรีรัตน์ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกเดิมผมก็เข้าใจนะครับในเคสของเซฟที่ลงสนามต่อเนื่องเลยหากเทียบกับคนอื่นๆที่มีชื่อมาทั้งนิติพงษ์เสลานนท์ของแบงคอกหรือว่าสันติภาพจันง่อมของ บี จี ถ้าจะว่ากันในนามของทีมชาติเนี่ยอ่ะสุพนันก็ทำหน้าที่ได้ดีในอาเซียนคัพล่าสุดก็เป็นว่าแบ่งเบาภาระของมิเคลสันได้เยอะพอสมควรเหมือนกันเพราะว่านิโก้เองเนี่ยก็ถูกโยกไปเล่นแบ็กซ้ายบ่อยครั้งทำให้เซฟเนี่ยก็เป็นตัวยืนในตำแหน่งแบ็กขวาซึ่งการเล่นของทั้งสองคนเนี่ยมันสลับตำแหน่งตอบโจทย์ของทางอิชินะครับเพราะแบ็กขวาเบอร์หนึ่งเนี่ยยังไงก็เป็นมิเคลสันอยู่แล้วยาวๆซึ่งผลงานกับโอเดนเซ่ตอนนี้เจ้าตัวก็ลงต่อเนื่องแล้วเล่นตำแหน่งแบ็กขวาหลังจากก่อนหน้านี้ถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายซะส่วนใหญ่เข้าไปดูคู่เซนเตอร์ตรงกลางกันบ้างนะครับจากชุดอาเซียนคัพสองคนคือโจนาธานเข็มดีแล้วก็สลิงคารพรหมสุภะคือตรงนี้ชัดเจนว่ากองหลังเนี่ยน่าจะมีสองคนนี้ที่อีชิอาจจะมองเรื่องของการเอาตัวสดเข้ามาและที่เพิ่มอีกสองคนก็คือชินภัทรลีออกที่อายุเพิ่งจะยี่สิบแปดปีเท่านั้นนะครับบอมเองเนี่ยผมคิดว่าอิชิก็อยากจะเอาไปหลายรอบแล้วแต่เหมือนจังหวะเนี่ยมันไม่ได้สักทีหนึ่งและตอนนี้พอได้ร่วมงานกันก็ถือว่าเป็นการกลับมาติดธงทีมชาติชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ธีรพัฒน์เคยอยู่ในชุดของอากิระนิชิโนะรวมถึงมิรวานรายวัชด้วยผมคิดว่าบอมเป็นกองหลังที่ออกบอลด้วยเท้าได้ดีไม่แพ้กับคนที่อยู่ในชุดปัจจุบันเลยแค่รูปร่างไม่ได้สูงใหญ่ซึ่งถ้าเกิดจะวัดความสูงใหญ่เนี่ยผมว่าก็สูสีกับสลิงคานอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องประกบกันว่าใครจะผ่านแต่กลายว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับที่สลิงคานก็ติดมา แล้วก็ชินภัทรก็เข้ามาด้วยและผมว่ามีโอกาสจะถูกทดสอบด้วยนะครับในเกมอุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานเพราะว่าตอนนี้ตัวประกอบร่างเนี่ยก็จะเป็นเอเลียสดอลเลาะที่มีโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยในบางช่วงจังหวะที่จะจับคู่กับโจทานเข็มดีคือด้วยวัยของทางเอเลียสเนี่ยก็มีความเป็นผู้นำมากขึ้นด้วยนะครับรูปร่างก็ดีซึ่งการไปเล่นต่างแดนถึงแม้จะเป็นลีกอินโดนีเซียซึ่งความเข้มข้นมันไม่เท่าไทยลีกแต่การไปเล่นต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับว่าการออกจาก safe zone ไปต่อสู้ด้วยตัวเองเนี่ยการกลับมาของเอเลียสดอลเลาะก็เป็นคนละคนกับตอนที่อยู่ท่าเรือดังนั้นการขาดหายไปของพรรษาเหมวิบูลย์ในชุดนี้เนี่ยผมคิดว่าเอเลียสจะเป็นพี่ใหญ่เต็มตัวที่จะคอยถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับทุกๆคนจะได้มาที่แบ็กซ้ายต่อนะครับก็จากชุดอาเซียนคัพตอนแรกอยู่ในข่ายสองคนนะครับมาหมดเลยทั้งทิตาธรอักษรศรีจากอุทัยและก็อภิสิทธิ์โสรดาจากทางราชบุรีซึ่งในเคสของอภิสิทธิ์เนี่ยผมไล่ฟังไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าติดโผมาเนี่ยแฟนๆก็อาจจะคิดเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมอภิสิทธิ์เป็นสำรองดันมีชื่อกับทีมชาติแต่เกียรติศักดิ์เจมอุดมที่เล่นเป็นตัวหลักให้กับราชบุรีตำแหน่งเดียวกันถึงไม่ถูกมองบ้างแต่พอไม่ติดทั้งคู่เลยนะครับทั้งคนหนึ่งไม่มีชื่อและอีกคนหนึ่งเนี่ยมีชื่อถูกตัดก็เลยกลายว่าพอเหลือทิตาธรมาตั้งเป็นธงทิ้งไว้เนี่ยก็ยังชัดเจนว่าน่าจะก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านในสายตาของอิชิซึ่งตรงนี้พอเป็นโอกาสของทางโชแปงเนี่ยมันก็ต้องมีตัวเก๋ามาประคองซึ่งปรากฏว่าพอไม่มีชื่อของธีราทรแล้วก็เควินดีโรมรัมที่อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับช่วงหลังกับการท่าเรือเนี่ยก็ดู drop ลงไปก็เป็นศศลักษณ์ไหประโคนนี่แหละครับที่จะรับหน้าที่ตรงนี้ซึ่งในชุด Kings Cup ที่คว้าแชมป์ล่าสุดเนี่ยพีเองก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวสำคัญในตำแหน่งนี้และด้วยวัยเนี่ยก็ไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะครับปัจจุบันศศลักษณ์ก็ยี่สิบเก้าแล้วด้วยถ้าหมดรุ่นพี่อย่างธีราทรหรือว่าเควินที่ไม่รู้จะกลับมาได้ติดทีมชาติอีกหรือเปล่านะครับในรอบต่อไปเนี่ยศศลักษณ์ก็ต้องพยายามแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมจะขึ้นมาทดแทนได้แล้วส่วนแผงกองกลางนะครับถ้าพูดถึงสี่คนที่เล่นตัวล่างกันก่อนละกันเป็นมิดฟิลด์ในเชิงรับนะครับหรือว่าตัว holding ball ตัวรักษาสมดุลของเกมทั้งเพียดลฉับรัศมีแล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่อยู่กับการท่าเรือทั้งคู่ให้น้องว่าหลายคนเนี่ยมีแต่เสียงวิจารณ์ว่าสองคนนี้จะมาอีกแล้วเหรอเป็นโควต้าพิเศษหรือเปล่าตัวอื่นไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอมันมีคำถามอยู่แล้วนะครับแต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นในอาเซียนคัพมาแล้วในบางเกมคือมันไม่มีอะไรถูกใจแฟนบอลทุกนัดนะครับคือเขาก็จะมีประโยชน์ในแบบของเขาซึ่งถ้าเกิดว่าโค้ชจะให้ติดต่อเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีความต่างกับผู้เล่นคนอื่นๆเพื่อที่จะสร้างความหลากหลายให้กับทีมซึ่งในมุมของสโมสรผมว่าทั้งสองคนก็เล่นไม่ได้แย่นะครับและฟอร์มของท่าเรือในช่วงหลังก็เริ่มกลับมาอยู่ในความมั่นใจซึ่งพอมันจะไปเปลี่ยนเยอะเนี่ยพวกนี้ไม่ได้มีเวลามากมายนะครับต้องเอาคนที่คุ้นเคยมาเพราะว่าฟุตบอลมันอยู่ในกรอบฟีฟ่าเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันผู้เล่นหน้าใหม่บางคนเนี่ยเอาเข้ามาปรับตัวแต่โคหลักๆที่จะส่งลงเล่นเนี่ยผมว่ามันจะเริ่มเดาทางได้ไม่ยากแล้วและสองคนนี้ก็รู้ทางแล้วก็พอเข้าใจวิธีการที่อิชิต้องการจากตัวเขาด้วยแต่ที่น่าเสียดายเนี่ยผมมองว่าการกลับมามีชื่อในห้าสิบคนของตัวเก่าอย่างสารัชอยู่เย็นกลับมาจากเจลีกสองเนี่ยคุณภาพก็ยังเหมือนเดิมแล้วผมดูว่าเอ้ยเขาเข้ามาทำให้ บี จี มีความสมดุลมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับและกับเกมทีมชาติเนี่ยยังไงก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของจังหวะจ่าโคนคือ เล่นได้อยู่แล้วเช่นเดียวกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับบุรีรัมย์แล้วก็มาอยู่ในโผห้าสิบคนแต่สุดท้ายหลุดทั้งคู่เลยผมก็คิดว่าเคสตรงนี้เขาคงประกบไปแล้วนะครับว่าตัวตายตัวแทนของสหรัฐก็อาจจะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ซึ่งก็ทำหน้าที่ได้ดีและก็เป็นหัวใจหลักของอิชิอิไปแล้วในตำแหน่งมิดฟิลด์ character หมายเลขหกที่ทำหน้าที่ได้ครบทุกอย่างนะครับอย่างเกมกับ บี ยู ที่เล่นกับซิดนีย์เนี่ยอาวุธของวีรเทพก็ครบครันเลยนะครับทั้งการออกบอลจากแผงเกมรับหรือว่าการวิ่งไปกดดันคู่ต่อสู้ในแดนบนเลยกลายว่าตอนนี้เตอร์เป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งในใจของทางอิชิพอได้จิ๊กซอว์ตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยก็ประกอบร่างหนึ่งคนก็ต้องเลือกกันนะครับแล้วมันกลายว่าพอธนวัฒน์ซื้อจิตถาวรฟอร์มดีกับราชบุรีความฟิตอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจการเองก็มีทีเด็ดด้วยนะครับในลูกยิงไกลที่ทำประตูให้เห็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆและที่บอกเสมอเลยนะครับก็คือการได้เล่นร่วมกับจักรพันธ์แก้วพรหมมันทำให้ฟอร์มของเขาเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาอีกและประกอบกับกองกลางของเราเนี่ยคือยิงไกลในสโมสรกับยิงไกลในทีมชาติเนี่ยมันก็คนละอารมณ์กันซึ่งธนวัฒน์เนี่ยน่าจะมาช่วยในการทลายเกมรับของศรีลังกาที่เราอาจจะเจอการตั้งรับที่ลึกก็ได้คือไม่ใช่ตัวที่หลุดไปไม่ดีนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้าจะต้องเอาสายเลือดใหม่เข้ามาด้วยเพื่อมองถึงการเล่นรอบสุดท้ายในระยะยาวเนี่ยผมว่าอีฉีก็ลำบากใจเพราะว่าแผงกองกลางเนี่ยฟอร์มที่เรียกเข้ามาอยู่ในโผห้าสิบคนเนี่ยคือมันเป็นคนที่เล่นดีจริงๆในช่วงเวลาตรงนี้แล้วจะว่าไปเนี่ยธนวัฒน์ก็หายจากทีมชาติไปโหเกือบสี่ปีนะครับตั้งแต่บาดเจ็บในยุคของทางมาโนโพกิ้งฉะนั้นเมื่อฟอร์มดีเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะลองซึ่งผมว่าอาจจะไม่ได้แค่ลองด้วยนะครับมีโอกาสที่จะเป็นตัวจริงด้วยซ้ำไปส่วนแผงมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับอันนี้น่าสนใจมาแบบตัวพระกาฬเลยชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยยังไงถูกวางไว้เป็นกัปตันอยู่แล้วนะครับอย่างรอบก่อนใน Kings Cup ก็เห็นชัดเจนว่าเจเนี่ยเป็นตัวพลิกเกมแล้วเจยังไงก็ยังคงเป็นเจอยู่วันยังค่ำนะครับตอนนั้นผลงานกับ บี จี ไม่ดีเขาก็ยังเล่นได้ดีกับทีมชาติขอเพียงแค่วิธีการมันชัดเจนนี่เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมีความเข้าใจเกมสูงไปสู่เกมระดับที่ดีกว่าไทยลีกไปเล่นในเจลีกมาวันนี้ก็ยังเห็นความแตกต่างนะครับด้วยวัยสามสิบปีย่างสามสิบเอ็ดเนี่ยเราก็เห็นนะครับว่าชนาธิปยังคงทำงานหนักได้เหมือนเดิมอาจจะเลี้ยงกระชากลากลุยไม่ได้มันเหมือนก่อนแต่เขาก็จะฉลาดเลือกจังหวะในการเล่นได้ดีขึ้นแล้วมีภาวะความเป็นผู้นำที่โตตามวัยขึ้นมาแล้วน้องๆทุกคนเนี่ยให้ความเคารพในฝีเท้าอยู่แล้วฉะนั้นตรงนี้มันมีความจำเป็นที่จะเห็นชัดว่าเจถึงเวลาก้าวขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่แล้วส่วนแผนจะเล่นแบบไหนล่ะจะเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่ไหมล่ะก็เอาเบนจามินเดวิสที่ตอนนี้กำลังพีคเลยยี่สิบห้าปีก็เอาเข้ามาช่วยเติมเต็มได้เบนจะเล่นกับเจเป็นครั้งแรกสไตล์ใกล้เคียงกันจะเรียนรู้ประสบการณ์หรือว่าเติมเต็มกันยังไงหรือเล่นแบบไหนเพื่อไม่ให้ทับตำแหน่งกันหรือดูแล้วมันไปด้วยกันได้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีที่ทีมไทยจะมีอาวุธที่น่ากลัวมากยิ่งขึ้นโดยตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าพอตำแหน่งตัวรุกเป็นของเบนแล้วก็เจชนาธิปเอกนิษฐ์ก็ไม่ได้มาในรอบนี้พอดีวรชิตก็ถูกดันลงไปเล่นข้างล่างอยู่แล้วเพราะว่าแผงมิดฟิลด์ขาประจำอย่างทางมิเลียมเวเดเชอร์เนี่ยก็ยังไม่ผ่านพ้นเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ยังไม่สมบูรณ์ดี ขยับไปดูปีกขวานะครับแน่นอนคนมองว่าสุพนัทเหมือนตาจะจองตำแหน่งนี้อยู่แล้วแต่อาจจะถูกไปปักกองหน้าก็ได้นะครับแต่ตัวเป้าเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วปีกขวาก็สบายคราวนี้การใช้ความสามารถของสุพนัทในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคู่ต่อสู้รู้หมดแล้วนะครับว่านี่คือตัวอันตรายการเลี้ยงกินตัวความเร็วนะครับทักษะในการจบสกอร์การเคลื่อนที่หาตำแหน่งเขาจะไม่เล่นง่ายแล้วครับหลังจากนี้มันต้องหาตัวที่เข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ในการที่จะแบ่งเบาภาระให้แบงค์เพื่อให้แบงค์ได้สามารถขยับไปเล่นทั้งตัวในได้หรือว่าออกมาเล่นด้านข้างหรือขยับเป็นตัวฟรีได้ผมเลยคิดว่าปีกขวาที่เป็นปีกขวาในสไตล์ที่เราต้องการคือตัดเข้าในแล้วก็สามารถเปิดได้ยิงได้นั่นคือชนรงค์พรหมศรีแก้วแม้ว่าจะตกไปเล่นในไทยลีกสองกับชลบุรีแต่การเข้ามาของหนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งเติบโตขึ้นเป็นกัปตันทีมด้วยเจอบอลอีกสไตล์หนึ่งของไทยลีกสองนะครับที่มีการเข้าปะทะหนักๆเขาก็สามารถเอาตัวรอดได้ดีแล้วก็เล่นโดยที่แทบไม่มีอาการบาดเจ็บเลยแสดงให้เห็นว่าชั้นเชิงของเขาเนี่ยก็เอาตัวรอดได้แล้วก็ดูมีคลาสที่เหนือกว่าในลีกรองอยู่แล้วแล้วการถนัดเท้าซ้ายเนี่ยที่มักจะลากเข้าไปเล่นร่วมกับผู้เล่นตรงกลางและสลับไปเล่นเป็นตำแหน่ง playmaker เบอร์สิบได้แถมอายุการใช้งานยังเหลือเยอะด้วยก็เป็นที่มาที่ควรจะเอามาลองในรอบนี้แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยชนรงค์ก็ยังคงอยู่ในใจของอิชิมาตลอดเหมือนกันส่วนฝั่งซ้ายนะครับการมาของสุประโชคสารชาติก็ชัดเจนแหละครับว่าอิชิก็ขาดเขาไม่ได้อีกหนึ่งคนเหมือนกันแม้ว่าซัปโปโรสถานการณ์จะยังไม่ดีแล้ว เจ สอง ต้องเตะต่อเนื่องแต่ในเมื่อขอตัวมาสโมสรก็ปฏิเสธไม่ได้และก็ต้องวางเช็คเป็นตัวหลักความฟิตไม่รู้จะดีขนาดไหนนะครับแต่ที่ซัปโปโรเนี่ยเขาลงตัวจริงไปแล้วหนึ่งเกมนั่นหมายความว่าอาการบาดเจ็บจากอาเซียนคัพอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับและก็เพิ่งจะเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูได้ในฤดูกาลนี้ให้กับสโมสรด้วยนะครับแต่ยังไงก็ฝากใช้น้องทนุถนอมหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเช็คเองเนี่ยก็ช่วยเรามาเยอะแล้วในอาเซียนคัพจนเขาเองเนี่ยต้องไปไต่ระดับใหม่ในเกมเจลีกซึ่งผมก็อยากเห็นเขามีฟอร์มที่พีคจริงๆเพื่อก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะตัวท็อปชั้นนำของเจลีกให้ได้เช่นเดียวกันจะได้มาช่วยทีมชาติไทยในอนาคตหลังจากนี้เพราะปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยยังไงอยู่ที่เขาแน่นะครับไม่เกินอีก สามสี่ ปีส่วนอีกคนหนึ่งที่จะถูกจับมาเล่นด้านข้างปีกซ้ายมากกว่ากองหน้าก็คงจะเป็นปรเมศอาจวิไลนะครับเพราะว่าในเมืองทองช่วงหลังเนี่ยเขาอาจจะมีจำนวนการยิงประตูที่ลดลงแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าตำแหน่งที่จีโน่จับฟรองไปเล่นเนี่ยก็จะเป็นกองหน้ากึ่งปีกฝั่งซ้ายลากตัดเข้าในนะครับเลี้ยงกินตัวจ่ายบอลเล่นกับเพื่อนทั้งหน้าลายหรือว่าหลังลายเกมรับคือมันกลายเป็นตำแหน่งธรรมชาติของปรเมศไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ทำให้บดินทร์ผาลาก็อาจจะขาดหายไป ขณะที่แดนหน้านะครับก็เป็นชุดเดิมจากอาเซียนคัพอย่างพาทริกกุสตาฟสันและก็ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับที่จบจากอาเซียนก็เจ็บด้วยนะแต่เพิ่งจะกลับมาในช่วงไม่นานเท่าไหร่นะครับในศึกไทยลีกอายุก็เพิ่งจะยี่สิบห้าปี ก็ถือว่ายังติดต่อเนื่องกันทั้งคู่นะครับโดยผลงานของธีรศักดิ์เนี่ยลงมายิงก็ตอบโจทย์แล้วครับว่าเป็น super sub แน่นอนแล้วครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวก็คงอยากจะเล่นตัวจริงแต่ character มันฟ้องชัดนะครับว่าลงมาทีไรมีสกอร์ก็ควรเล่นแบบนั้นต่อไปแต่ว่าพาทริก กุสตาฟสันเนี่ยเสียตำแหน่งให้กับธีรพัฒน์ปือทองเด็กสิบแปดปีด้วยนะครับในช่วงหลังเจ้าตัวก็ต้องพยายามสู้มากกว่านี้แล้วโอกาสสำคัญกับการเล่นชุดใหญ่เพราะผลงานของทีมชาติที่ผ่านมายังเป็นตัวค้ำกินบุญเก่าอยู่การเล่นในรายการนี้รอบนี้ต้องโชว์ฟอร์มให้มากกว่าเดิมเพื่อให้ บี จี เห็นด้วยว่าเขาสมควรที่จะกลับไปเล่นเป็นตัวจริงได้เช่นเดียวกันเพราะสุดท้ายเนี่ยการยิงประตูของพาทริกอาจจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาหรือว่าเพื่อนเองเนี่ยก็เลือกจะส่งบอลให้ในตำแหน่งตัวจบสกอร์แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนไม่มีบอลคุณต้องมีส่วนร่วมกับเกมด้วยซึ่งธีรศักดิ์ก็หายไปจากเกมในสไตล์แบบเดียวกันก็เลยทำให้บทบาทในสโมสรเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกใจโค้ชแต่ในเมื่อโค้ชทีมชาติเห็นว่ามีประโยชน์เนี่ยมันก็เป็นเวทีสำคัญนะครับที่จะได้พิสูจน์สายตาให้กับคนทั้งประเทศได้เห็นประกอบกับอาการบาดเจ็บของสุประชัยใจเด็ดด้วยนะครับก็เลยหลุดจากชุดนี้ไปอ้าวตัวเลือกมันก็เลยกลายจะเป็นหน้าเดิมๆเพราะว่าธีรศิลป์แดงดาก็ยังไม่หายแล้วอายุการใช้งานของมุ้ยเองผมก็เชื่อว่าอิชิก็อาจจะไม่เรียกแล้วนะครับหลังจากนี้ถ้าไม่ใช่รายการแบบสำคัญจริงๆนะครับที่เรามีปัญหาเรื่องของกองหน้าที่จะจบสกอร์ศรีโชคกันหนูที่ยิงติดต่อกันกับเชียงรายผมไปคิดว่าอาจจะมีโอกาสได้ติดทีมชาติชุดนี้บ้างก็ยังไม่ถูกใจและจะว่าไปเนี่ยบทเรียนของอิชิตอนเล่นทัวร์นาเมนต์ยาวๆถ้าเราจำได้นะครับทั้งพาทริกและก็ธีรศักดิ์เองเนี่ยในเกมสำคัญเนี่ยกลายเป็นว่าพอธีรศักดิ์บาดเจ็บอาพาทริกก็เล่นตัวเดียวนะครับร่างกายก็อ่อนล้าสะสมตัวเปลี่ยนมันก็ไม่มีแดนบนสุบนัทก็ต้องมาช่วยแบกปัญหาพวกนี้ในบอลทัวร์นาเมนต์ยาวๆเนี่ยอิชิก็ต้องพยายามนะครับละเอียดให้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดในบอลเกมนัดเดียวแบบนี้เล่นอุ่นเครื่องเกมนึงแล้วก็เตะเกมนึงน่าจะผ่านแบบสบายๆตัวเลือกก็คงจะครบเต็มพิกัดอยู่ที่ว่าเขาจะเอามาแล้วเนี่ยทำให้สไตล์การเล่นอย่างที่อิชิต้องการก่อนหน้านี้ตอนมาทำทีมชาติไทยใหม่ๆจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือถ้าเกิดเล่นเหมือนอาเซียนคัพเหมือนเดิมอันนี้เป็นปัญหาที่ตัวโค้ชแล้วนะครับว่าสปีดฟุตบอลหายไปไหนความดุดันตอนที่มีบอลและไม่มีบอลทำไมอิชิถึงทำกับผู้เล่นชุดนี้ไม่ได้มันก็ต้องช่วยกันพิสูจน์ทั้งตัวโค้ชและก็นักเตะด้วยนะครับจะอุ่นเครื่องลองทีมก่อน ยี่สิบเอ็ด มีนาคมกับอัฟกานิสถาน สองทุ่มนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจอศรีลังกาในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเกมแรก ยี่สิบห้า มีนาคม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุ่มครึ่งนะครับเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานทั้งสองนัดบัตรไทยทิคเก็ตเมเจอร์เปิดขายแล้วนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เปิดได้เลยสองช่องทางฟรีทีวีไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็ทางออนไลน์นะครับ YouTube ของช่อง บี จี Sport ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ